มานี่ก่อนเร็ว อีก2 นาทีเริ่ม
พี่แมนนี่
สีฟ้าสีฟ้าลูกขึ้น
นี่ไอ้บัว
มาครับ
เธอส่งให้พี่แมนนี่นะ
กดได้เลย อ้าว นี่จะมาขายอะไร
เอเนจีนะจ๊ะ
มาเลยมาเลย
เปิดลิฟต์ก่อนเลยไหมคะพี่เนม
เปิดลิฟต์ก่อนเลยครับ
เปิดตะกร้าลิฟต์ก่อนเลย
ไวมากบอกนะครับ
เอาสิ
สโลแกน
เสียดายเสียตายแล้วมันวิวอ่ะ
สโลแกนลิฟต์ของเราคือจูบไม่หลุด
ว่าเสือ
เราใช่ไหมเธอ
แต่ไม่ได้ผู้หญิงกับผู้ชาย
แม่อยากดูใครคะแม่อยากดูใคร
ซุปมันอีวิวไม่หรอก
อยากรู้เลย
เจ้าเขินน้ำเขา
พี่กับป๊อกได้ไหมพี่กับป๊อกได้ไหม
อ้อกับใคร600 คนแล้วค่ะ
ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ
ค่ะอีก1 นาทีตะกร้าลิฟต์จาก390จะเหลือเพียง159 บาทเตรียมกดได้เลยค่ะ
เจ็บปวดแล้วก็จะเปิดตะกร้าแล้วครับผม
เดี๋ยวฟัง
อ๋อแต่วันนี้เชียร์ห้าแท่งดีกว่าว่าจะได้ของไปด้วยของได้ละ
นี่
ใครสั่งห้าแท่งรับไปเลยนะคะนี่เลย
น่ารักมากบอกเลยว่าคุ้ม
อ่านเล่นได้ไหมอ่าน
ออเดอร์แรกเท่านั้นสำหรับคนที่กดสั่ง
5แท่งนะคะ
น่ารักมาก
มือไวนะแม่มือเร็วๆนะแม่
ขึ้น top 20แล้วครับ top 20แล้ว
มาพี่ป๊อกมา
มามามาหมดยังหมดยังหมดยัง
ยังค่ะพี่เนม
หมดยังหมดยัง
กดแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
เอาแล้วขายแล้ว10
ฉันมาทำอะไรที่นี่
โอ้ย อันนี้ก็ตั้งใจทาเราไม่ทาใครเลย
เขียนหนาค่ะแต่ว่า
อ่ะเป็นไหมเป็นแล้วเบอร์03
เป็นไหมนี่
03
ไหนดูกดไปเลยนะคะ แต่งหน้าว่ะแอปแต่งให้มาเนี่ย
เออ
นี่03จึ้งมาก
เออ
ท่าแบบนั้นบอก
อันนี้03คือจึ้งมาก รอ1-2 นาที
สีสดมาก
ไม่หลุดเลย
อ่ะกดครับกดครับ
เหลือกี่บ้านคะพี่เนม ใครสั่งห้าแท่งรับของแหลมไปเลยนะคะ
ห้าแท่งเท่านั้นนะครับห้าแท่งเท่านั้นนะครับ
กดเลย
กี่บ้านนะคะ
รอบนี้กดให้อีก20บ้านสุดท้าย
เอา20บ้านสุดท้ายแม่มา ไป สั่งแล้วหนึ่งเซตขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ฮึบสาบาน03สาบานบ้านสาบาน03
ยากยากยาก
จะไม่ถูกใช่ไหม
เฮ้ยมันดีฮักเนอะ
ไม่มันคือของตัวเบาครับ
แม่กดได้เลยมือเร็วๆนะแม่นะ
เราต้องมาบอกสีเฉด
15บ้านสุดท้ายนะค รีบกดเลยค่ะ
15 บ้านสุดท้ายแม่ไป
ได้นะคะพี่
ขอสีอื่นหน่อยเต็งแป๊บนึงเต็ง
อ๋อมันเติมตะกร้าไม่ได้เหรอ
สีเก่ายังไม่แห้งเลยเต็งแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวเราวนไปเรื่อยครับเราวนเรื่อย
05เลิศมากใช่แม่เป็นแบบว่า
ใช่
เรา
แดงแปรดแดงแปรด
หมุนรอบๆก่อน
เป็นแบบว่า
เลยนะ แดงพริกสด
pretty girl เป็นแบบเซ็กซี่อะไรนิดหน่อย
ยังไงยังไงพี่ติ๊กเกอร์เป็นยังไง
มารข้างหลังทำอะไรอ่ะ
ใครอยากได้สี 5แท่งได้เลยนะคะ
อ๋อ กดไม่ทันงับโอ้ย
เดี๋ยวรอรอบหน้ารอบหน้านะครับรอบหน้านี่มีคนลองให้แล้ว
รอรอบหน้านะคะแม่รอรอบหน้า
อ่ะอีกรอบหนึ่งสีที่น้องยูกิทาคือสีอะไรคะ
เชิญลอง
03นะคะ 03นะคะ
03ครับผม
อุ้ยแล้วราคาถูกมาก690เท่ากับตก130กว่าบาท
จะบางๆนิดนึง
ห้าแท่งอะเหรอ
ใช่ ห้าแท่ง
เออ
กดห้าแท่งตอนนี้ได้ราคาถูกมาก
อ๋อ
ใช่เพราะว่าตอนนี้มีคูปองอยู่
กด เอาตอนนี้มีคูปองส่วนลดนะคะแฟนๆจ๋าอย่าลืมกดด้วยนะคะ
อ๋อ
มีแต่คนอยากได้03
ปกติราคา159 บาทนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้
ตอนนี้จ่าย
ห้าแท่งอ่ะตก130กว่าบาท
อ๋อแสดงว่า5 แท่งคุ้มกว่าใช่ใช่5แท่งตกแท่งละ130
อ๋ออะไรได้เลยแกไปหน้า
บาทนะคะ
โอเค
แล้วก็มีนี่ด้วย
นี่
มึงที่กด
เราจะแหลกเฉพาะคนที่กดสั่งเสร็จ5แท่งเท่านั้นนะคะนี
หัวใจกัน
เซต5 แท่งเท่านั้นนะคะเต็ง
่น่ารักมากเลย
อุ้ยมันของชำร่วยเลยเนาะ
เอ้ย
คอนเซ็ปต์ได้
อันนี้งานอะไรกันครับงานอะไรครับอันนี้งานอะไรครับ
งานมงคลค่ะ
เอ้ย
งานไบรท์
เหลือ 3ออเดอร์สุดท้ายแล้วค่ะ
สามออเดอร์เร็วมา
แม่ปันสวัสดีครับแม่ปันสวัสดีครับ
สามออเดอร์สุดท้ายแม่
เหลือแค่02กับ01นะคะพี่ๆค่ะรีบกดเลย
ปาดปังมาก
02ก็สวยนะน้องยูดู
ใช่
เหลือ3บ้านเท่านั้น
เหลือสามเซต
เหลือ3 เซตเท่านั้นโอเค
เหลือ 3เซตเท่านั้น
นี่เนี่ย 150
เป็น
ใช่อันนี้ 65แท่ง
อ่ะ กดเลยนะครับ5แล้วก็จะได้1นี้นะครับ1นี่แล้วก็
หนึ่งนี่
1นี่
แล้วก็มี
ขอแค่สามเซตปิดแล้วก็
ไม่ต้องสุ่มนะครับว่าเราจะใส่ไปทุก ออเดอร์เลย
ทุกคนค่ะตอนนี้เหลือแค่ 3เซตนะคะเราก็จะไปส้มตำน้ำปลาร้าต่อ
แม่รีบกดนะครับแม่ ผมสิตำส้มตำให้เบิ้งแล้วเด้อบัดนี้
อ่ะ ผู้ใดสิตำมาเนี่ย
ผมก็ได้
ได้หมดเลย
แม่จูกินแน่
อีก3ออเดอร์นะคะ
2แล้วค่ะ
2แล้วเหรอโอเค2ออเดอร์นะคะแล้วก็จะไปน้ำปลาร้าไหทองคำกันต่อค่ะ
เอามาเรามาอยาก
กดเลยทุกคนค่ะแนะนำให้กด5เซตนะคะ
เอ๊
จัดจานมาด้วยนะ
ไม่เริ่มนะครับ
นี่แม่อุ้มบอกว่า10ไม่ถึง10 นาทีก็หมดแล้วนะคะ
วิดีโอครับปลาร้าปล่อย50ออเดอร์นะครับ
ใครอยากดูก็จับสาก
ปลาร้าปล่อย 50ออเดอร์นะจ๊ะ
ให้เขาจับสากคู่
ยิ้มไปเลยค่ะนี่เลย
น้องยูจะจับสากให้ดูเด้อ
ไม่ใช่ให้ตำคู่ให้จับสากด้วยกันแล้วก็ให้มองตากันแล้วตำ
3 แหลม
อันนี้แม่ยายบีบมาแล้วนะคะ
ใช่ ลักษณะการจับสากจะได้เป็นใหญ่เป็นโต
ขนาดอยู่
ไม่ต้องใส่เยอะครับเพราะปลาร้าเรานัวอยู่แล้วครับ
อันนั้นอะไรคะ
ปลาร้าหมด
น้ำปลา
อ๋อทำไมเขาบอกว่าปลาร้าหมดวะ
ไวจัง
เพิ่มเลยเพิ่มเลย
ปักแล้ว
เฮ้ย
ปลาร้าหมดเนี่ย
จริงเหรอ
ไม่อันนี้ยังไม่ใส่
เนี่ยปลาร้า
พออามตำ ตำเป็นไหมเรามาสัมภาษณ์
ไม่เป็นครับไม่เป็นของผมคนใต้ครับ
แล้วก็ทานไหมเป็นทานไหม
ครับก็ทานชอบชอบ ตั้งแต่วันที่ครับแต่เราครับ
ตอน
นี้ตะกร้าขึ้นแล้วนะคะแม่ๆกดได้เลยค่ะ
ปกตินี่พี่ป๊อปไม่เป็นคนไม่ทานส้มตำนะครับ
ใช่ครับ
เจอน้ำปลาร้าไหทองคำนะครับติดใจ
ติดใจครับ
ติดใจ
น้ำปลาร้า
อ๋อไม่ได้เมียไม่ได้เมียคนอีสาน ติดใจสาวอีสานนะครับไม่ได้ติดใจอ๋อติดใจน้ำปลาร้านะครับติดใจน้ำปลาร้าไหทองคำ เป็นไงตำเองซิมเองแซ่บแซ่บเองพ่อแล้ว
ได้อยู่ของพี่
เออ
เราบอกได้สองก่อนเลย
ปลาร้า
ปลาร้าไหทองคำ
มา ช่องน้องยูกิฟิวหรอคะใช่
เอามา
อย่าปากพี่น้องกำลังจะไปแกง
แบบเอ็นดูอ่ะกำลังสิขึ้นไล่ อีหลาค่ะ อ่ะ
คิดดูว่าผมจะหิวขนาดไหนครับ
หลังบ้านยังไงคะ
ยั่วมากค่ะ
โอ้
ป้อนได้ยังป้อนได้ยังหลังบ้าน
หมดยังคะหมด
ไปเนาะ
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ
อย่า
ป้อนกันแล้วเขาสิป้อนกันแล้วอย่า
อย่ามาก่อน
ไม่บึ้มหรอกโอ้แค่
สวัสดีครับ
ฝากกดตะกร้าด้วยนะคะ
ใจเราก็เสด็จขึ้นมา
ป้อนได้แล้วไม่ปันว่า
เหลือ9ออเดอร์ค่ะ
อะไรนะ
9ออเดอร์นะคะ
5ออเดอร์แล้วค่ะ
5ออเดอร์แล้วค่ะ
จะได้ชิมแล้วจะได้ชิมแล้วค่ะจะหมดแล้ว
มาแล้วค่ะ ต้องยืนน้ำลายแตก
เอาปลาร้าจะหมดแล้ว
รอบนี้ปลาร้าหมดรอรอบต่อไปได้เลยนะคะแม่ๆต่อไปแล้วก็จะไป
ทำสดวันต่อวันครับ
ถึงไหมครับ
ป้อนแล้วค่ะ
เอากินเองมากกินเอง
ไม่
พี่เนี่ยฟังเสียงเพลงมันแตกมาก
มันเข้าแรงไหม
แสดงว่าพี่ลืมจ่ายค่าเน็ตแล้วไม่ใช่พี่
เราไม่ได้
ว่าในแอปผมลดลงสุดท้ายแล้ว 10%แล้ว เพิ่มลดไม่ได้แล้วลด
อร่อย
เพราะว่ามันหมดไงแม่รอบนี้หมดแล้วไง
ทำไม่ทันแม่
เดี๋ยว
5ออเดอร์นะครับเราจะได้นี่
มีคนร้อยหัว
กลางมูลละ11ครับ
9 11 11ค่ะ
เลิศมากเลิศมาก
รอบนี้ละ11 ครับ
เหลือ 11แล้วครับเหลือ11แล้วแม่
สั่ง5กระปุก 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 ได้ไปเลยครับ
นี่
ผ้าห่มกับตุ๊กตาอะไรเนี่ย
แต่ของมีจำนวนจำกัดนะคะ ใครกดก่อนได้ก่อน
หมาสีชมพู
ไม่ได้นะ
หมาสีชมพู
แล้วก็มีกระเป๋า
มีกระเป๋าผ้าด้วยนะคะ
มีจำนวนจำกัดนะคะ รีบๆกดนะคะ
6ออเดอร์ครับ
อันนี้ซีโอ
ไปมาลูกเรียนจำไปกินดีกว่า
100 บ้าน 100 บ้าน 100 บ้าน
100 บ้าน 100 บ้านมา พยานเยอะเกือบสอง
จะไม่หยุดกินจนกว่าจะ100 บ้าน
ขอ100 บ้านครับบ้านพียูครับบ้านน้องพียูครับมา
เว้ยเขาหยิบมาดี
ไอ้แคบหมูยังไงครับแคบหมูข้างหลังว่าไงครับแคบหมู
เดี๋ยวเดี๋ยว
กดได้นะคะ
แคบหมูกดได้นะครับนี่แคบหมู
แต่ไม่ต้องอีกกระปุก
ผู้บ่าวตาย
สวัสดี1,800 คนครับสวัสดีครับ
กดได้นะคะ